เมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชู ชาติไทยทนุ
คืออะไรมันจริงอะไรมันไม่จริง เพราะคนแน่จริงนี่เขา เชื่อความจริงเขาทำตามความจริง เขาไม่เชื่อข่าวลือข่าวลวง ใครพูดว่ายังไงแน่จริงความจริงชนะเสมอ ก็อยู่ที่ความหนักแน่นของเรา แล้วก็ฝากไว้นิดนึง นึกถึงแผ่นดินรัชกาลที่เก้าบ้าง ก็เราก็พูดแค่นี้แหละเพราะว่าคนก็พูดใส่เรามามากแล้ว ออยู่ในความจริง อยู่ในเหตุผล อยู่ในความจริงอยู่ในเหตุผล ประเทศของเราหรือบ้าน ครอบครัวของเราเนี่ย จะ มีความสุขปลอดภัย น่าอยู่ สบาย มันก็ขึ้นกับคนรุ่นเราในอนาคต
นานแค่ไหนที่เหลือคนไทยลืมรักชาติปล่อยใครลงโบกสะบัดอย่างเดียวดายเสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน
รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย
เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย
เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย
ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร
ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร
ศัตรูใจกล้ามาแต่ทิศใด ถ้าข่มเหงไทยคงจะได้เห็นดี
รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย
เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย
เรารักเพื่อนบ้านเราไม่รานรุกใคร
เรารักเพื่อนบ้านเราไม่รานรุกใคร
แต่รักษาสิทธิอิสระของไทยใครทำช้ำใจไทยจะไม่ถอยเลย
รักเมืองไทย
ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทยถ้าถูกข่มเหงแล้วไม่เกรงผู้ใด ถ้าถูกข่มเหงแล้วไม่เกรงผู้ใด ดังงูตัวนิดมีพิษเหลือใจ เรารักเมืองไทยยิ่งชีพเราเอ่ย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย ต้นตระกูลไทย ใจท่านเยี่ยมหา รักษาดินแดนไทยไว้ให้ลูกหลาน สู้จนสูญเสีย แม้ชีวิตของท่าน เพื่อถนอมบ้าน เมืองไว้ให้เรา ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า รักชาติยิ่งชีพของเราเหมือนดังพงเผ่า ต้นตระกูลไทย
ท่านพระยารามผู้มีความแข็งขัน สู้รบ ป้องกันมิได้ยอมแพ้พ่ายพระราชมนูทหารสมัยกู้ชาติแสดงความสามารถในชัยชนะมากลาย เจ้าพระยากุศาเหล็กท่านเป็นแม่ทัพชั้นเอกของสมเด็จพระนารายณ์ สีหราชเดโชผจญสงครามใหญ่โตต่อตีศัตรูแพ้พ่าย เจ้าคุณพิชัยดาบหักผู้กล้าหาญยิ่งนัก ล้วนเป็นต้นตระกูลไทย
ต้นตระกูลไทย ใจท่านเหี้ยมหาญรักษาดินแดนไทยไว้ให้ลูกหลาน สู้จนสูญเสีย แม้ชีวิตของท่าน เพื่อถนอมบ้านเมืองไว้ให้เรา ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า รักชาติยิ่งชีพของเราเหมือนดังพงเผ่า ต้นตระกูล
หมู่บุคคลสำคัญหัวหน้าชาวบางระจันที่เราหาชื่อได้นายแท่นนายดอกนายอินนายเมืองขุนสันพันเรืองนายทองแสงใหญ่ นายโชตนายทองเหม็นท่านพวกนี้ล้วนเป็นผู้กล้าหาญชาญชัย นายจันหนวดเขียวกับนายทองแก้วทำชื่อเสียงเพลิดแพรวไว้ลายเลือดไทย ชาวบางระจัน สำคัญยิ่งใหญ่ เป็นต้นตระกูลของไทยที่ควรระลึกตลอดกาล
ต้นตระกูลไทย ใจท่านเหี้ยมหาญรักษาดินแดนไทยไว้ให้ลูกหลาน สู้จนสูญเสีย แม้ชีวิตของท่าน เพื่อถนอมบ้านเมืองไว้ให้เรา ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า รักชาติยิ่งชีพของเราเหมือนดังพงเผ่า ต้นตระกูลไทย
องค์พระสุริยาไทยยอดมิ่งหญิงไทยสละพระชนเพื่อชาติ พระเทพสตรี ชาวศรีสุนทรป้องกันพลังนครไว้ด้วยความสามารถ ท้าวสุรนารีผู้เป็นนักรบสตรีกล้าหาญองอาจ ป้องกันอีสานต้านศัตรูของชาติล้วนเป็นสตรีสามารถต้นตระกูลของไทย
ต้นตระกูลไทย ใจท่านเหี้ยมหาญรักษาดินแดนไทยไว้ให้ลูกหลาน สู้จนสูญเสีย แม้ชีวิตของท่าน เพื่อถนอมบ้านเมืองไว้ให้เรา ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า รักชาติยิ่งชีพของเราเหมือนดังพงเผ่า ต้นตระกูลไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร อ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร
ศัตรูใจกล้ามาแต่ทิศใด ถ้าคมเหงไทย
รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสม